สวัสดีค่ะเพื่อนๆอุ้ยวันนี้เราก็ได้ของขวัญกันมาอีกแล้ว เขาให้มาทั้งกล่องเลย เดี๋ยวเรามาแกะดูทีละชิ้นกันเลย คลิปนี้อ่านนานหน่อยนะคะ โอเค เรามาดูทีละชิ้นกันเลย ชิ้นแรก เดี๋ยวแป๊บนึงนะ นี่ค่ะ นุ่มสโล โดนัทแบบนี้ อาจจะต้องแบบรีบนิดนึงนะคะ เพราะว่าเมมใกล้เต็มแล้ว ไม่ใช่เมมไออะไรสักอย่างแหละใกล้เต็ม เราเรียกไม่ถูก เดี๋ยววางไว้ให้เพื่อนๆเห็น อย่างต่อมานี้น่ารักมาก เฮ้ยนุ่มด้วย สโลด้วย ส่วนมากคนที่เขาให้เราอ่ะ ลองไปดูคลิปเก่าๆ คือไม่ได้แบบซื้อใหม่ อันนี้แบบอันเก่าแล้วก็ให้นะคะ เพราะว่ามันของดำๆก็ไม่มีใครอยากได้เท่าไหร่เนาะ แต่ก็ส่วนมากก็นุ่มสโลอ่ะ นะคะ เฮ้ยมีมากระลองสองชิ้นด้วย อันนี้เป็นไอติมดู แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ อย่างนะคะก็ให้มา อันนี้เป็นของไม่แท้ทั้งหมดเลยนะ อันนี้เป็นโดนัท อันนี้มีแท็กไอบลูมอะไรเงี้ยสกุชี่โดนัท แท็กทำเองนะเนี่ย อย่างต่อมาก็เป็นโดนัท ทำไมงานนี้โดนัทเยอะจัง นุ่มสโลด้วย เฮ้ย อันนี้ก็สโลค่ะ โดนัทอีกแล้ว นุ่มสโล อย่างต่อมานะคะ ก็นุ่มสโลเหมือนกัน แอบบีบแล้ว นิดนึง ซาลาเปา มันมีอันใหญ่กับอันจิ๋วด้วย อันนี้ เฮ้ย ก็สโลนะคะ แต่อันนี้มันมันแข็งแข็งอะ แข็ง น่ารัก อย่างต่อมานะคะ น่าจะเป็นกระจกนะคะ อันนี้ อย่างต่อมาเป็นแฮมเบอร์เกอร์ นุ่มสโลอ่ะ นิดหน่อยบางชิ้นนะคะ อันนี้เป็นโดนัท อันนี้เป็นไอติมนะคะ นุ่มสโลอีกแล้ว ทำไมวันนี้เราเจอแต่สกุชี่นุ่มๆสโลสโลน่ะ เฮ้ย อันนี้ก็สโลค่ะ อันนี้เป็นมันโถ หรือมัชเมลโล่หรือยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะ อันนี้เป็นปังแผ่น นี่ อย่างต่อมาค่ะอุ้ยจิ๋วน่ารักมาก คัพเค้ก แฮมเบอร์เกอร์ หุยอันนี้ใหญ่มากดำด้วย บอล ก็ slow นะคะ ครีมพัฟ หอมด้วยนะอันเนี้ย อันนี้น่าจะยืด นั่นจริงด้วย ยืด อันนี้เป็นกล้วยเด้งดึง ไม่กล้าบีบแรงเนาะ อันนี้ไม่ slow ค่ะ อย่างต่อมานะคะ ก็จะเป็นปังแผ่นมันมีสองลายอ่ะ น่ารักมาก ไม่รู้ slow เปล่าลองบีบดูกันหุย slow นะคะ ถุงไม่กดนะ เราว่านะถุงไม่กด แล้วก็มี อันนี้ถุงกด เราคิดว่ามันก็น่าจะ slow อยู่เพราะว่าแบบนี้เรามีอยู่อันหนึ่ง นะคะ อย่างต่อมานี้เป็นเนยสด อย่างต่อมาเขาเรียกว่าบิสกิต นะคะ หรือเปล่า อันนี้เป็นอะไรอ่ะ นิ่มๆ อย่างต่อมานะคะ ก็จะเป็น บลูเบอร์รี่นะคะ นิ่มๆเหมือนกัน อย่างต่อมาก็จะเป็นวัฟเฟิล อย่างต่อมาเป็นอะไรบลูเบอร์รี่หรือเปล่า อย่างต่อมาก็จะเป็น อะไรนะ medium bun หรือยังไงไม่รู้อ่ะ ไม่รู้จักชื่อ นะคะ แล้วอันนี้ก็เป็นแบบคัพเค้กอีกอันหนึ่งน่ารักมากเลยอ่ะ แต่อันนี้ไม่ slow นะคะ โอเคก็ของที่ได้มาวันนี้ก็หมดไปแล้วนะคะ ของขวัญ โอ้แป๊บนึงนะ นี่นะคะ ก็เมื่อกี้ เอาออกมาแบ่งมาเป็นสองฝั่งไง เพราะว่าถ้าเอามารีวิวครั้งหนึ่งมันจะเยอะไปเนาะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย